กราบสวัสดี คนรักรถไฟ มาพบเจอกับทางรถไฟสายตะวันออกอีกนะครับ วันนี้เป็น อี พี ที่สามของปีนะครับ เรามาถ่ายทำกันที่ทางรถไฟสายตะวันออกเหมือนเดิม วันนี้เรามาอยู่ก่อนเข้าสถานีเปรงนะครับ มารอชมขบวนรถที่จะวิ่งผ่านกันนะครับ วันนี้อากาศอบอุ่นถึงร้อนมาก แต่ก็ต้องอดทนครับ เพื่อรอถ่ายขบวนรถนะครับ ช่วงเวลากลางวันแดดอาจจะจัดนิดนึง แต่พอตกเย็นก็อากาศจะเย็นลงครับผม ก็ต้องลุยกันต่อครับ เรามารอถ่ายขบวนกันดีกว่ามีขบวนรถเข้านะครับ กำลังจะวิ่งผ่านเข้าสถานีเปรงนะครับ เห็นไกลๆ ไม่แน่ใจ เดี๋ยวขอดูใกล้ๆอีกทีครับ จี อี เอ ครับผม สี่ห้าห้าศูนย์ น่าจะเป็นขบวน สองแปดสอง นะครับ กบินทร์บุรี ปลายทางกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ ถึงที่หมายโดยปลอดภัยครับ เดินทางโดยสวัสดิภาพ มีขบวนรถกำลังมานะครับ มารอชมกันว่าจะขบวนรถอะไรเป็นขบวนรถสินค้านะครับ รถจากทำการ คิว เอส วาย วิ่งออกมาจากสถานีเปรงนะครับ ดูจากทรงแล้ว มีแต่แค่เปล่าของบทต.นะครับ โอ้ มาสั้นนิดเดียวเอง คิว เอส วาย หมายเลข ห้าสองสองศูนย์ นะครับ สั้นๆได้ใจความครับ ขายดี เดินทางปลอดภัยครับผม ข้างหน้าคือที่รถคลองแขวงกันนะครับ มีขบวนรถเข้ามาหนึ่งขบวน ตามเวลาก็คือขบวน สองแปดสี่ เป็นขบวนรถธรรมดานะครับ ต้นทางคือสถานีจุกเสม็ด ปลายทางกรุงเทพครับ หัวลำโพง ขบวนรถได้วิ่งเข้าจอดเพื่อรับส่งผู้โดยสารนะครับ เดี๋ยวเราเรามารอชมกันครับ ได้เวลาขบวนรถออกจากคลองแขวงกันแล้วนะครับ อัลสตอมนะครับ เปิดไฟเฮดไลท์ออกมาเลยเปิดรอบเครื่องออกมาแล้วครับ เครื่องยนต์น่าจะเป็น พี ซิก นะครับ เดี๋ยวเรามารอชมกันว่าเป็นหมายเลขอะไรโอ้ ควันดำอะไรครับอัลสตอมหมายเลข สี่สองสองหก นะครับเดินทางโดยปลอดภัยครับ ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพ ท้ายดีเนื่องจากเราไล่ตามขบวน สองเจ็ดเจ็ด มาจากคลองแขวงกันนะครับ แต่ก็ตามไม่ทัน สุดท้ายเราก็ประจบกันที่สถานีคลองบางพระ ไม่ทันนะครับ เราก็เลยปักหลักรอถ่ายกันอยู่ที่นี่นะครับ สถานีนี้ เจ้าหน้าที่น่ารักมาก น่ารักทุกคนครับ อัธยาศัยดี ส่วนตัวแล้วผมชอบนะครับ ด้วยความร่มรื่นและก็สะอาด ของตัวสถานี สะอาดสะอ้านครับ วันไหนเพื่อนๆว่างก็แวะมานั่ง ชมรถไฟกันที่สถานีนี้ได้นะครับ หลาย อี พี ที่เรามา ถ่ายกันที่สถานีนี้ สวยงามครับ ร่มรื่น เงียบๆ ผมชอบ ถูกใจเลย ตอนนี้เราก็อยู่ที่คลองบางพระนะครับ สังเกต เจอเสาเขียวครับ ฝั่งขาเข้า น่าจะเป็นขบวนรถสินค้า ปลายทางศูนย์กระจายสินค้า ไอ ซี ดี ลาดกระบังนะครับ กำลังจะเข้าสถานีคลองบางพระ เดี๋ยวเรามารอชมกันนะครับ ขบวนรถสินค้ากำลังเข้าสถานีคลองบางพระนะครับ ชักหวีด มาแต่ไกลนะครับ ทำขบวนโดย คิว เอส วาย ห้าสองสามสองนะครับ ขายดีนะครับ บรรยากาศยามเย็นของสถานีรถไฟ คลองบางพระนะครับ สวยงาม สถานีเงียบๆทางเส้นทางสายตะวันออกนะครับ ก็ อี พี นี้กราบลากันไปก่อนนะครับ แสงเริ่มจะหมดแล้ว ก็เก็บภาพบรรยากาศของสถานีคลองบางพระไว้นะครับ ขอบคุณมากที่รับชมนะครับผม ต้องกล่าวคำว่าสวัสดี เจอกัน อี พี หน้าครับผม ไปก่อนนะครับ